อ่ะพี่น้องมื้อนี้มาสัมภาษณ์นายครูอยู่บ้านแก่งคุมสบายดีนายครู
สบายดี
อันมีชื่อว่าจั่งใดน้อนายครู
ในครู่ชื่อว่าครู่ขั้นแก้ว
อ๋อ
สอนอยู่โรงเรียนแก่งคุ้มเฮาเองนี่แหละ
อืม
สอนมื้อนี้ก็มาสอนควบกันสี่ห้าห้องเนาะบ่มีครูขาดเคินครู
อ๋อขาดขาดครูเนาะ
ขาดเคินครูแล้วก็โรงเรียนก็บ่งามอีซ่าขนาดก็เลยมาเรียนอยู่บ่อนนี้
อืม
นี่แม่นโรงเรียนของเกียมเนาะอาศัยมาเรียนนำของเกียมเพราะว่า
อืมอ๋ออันนี้เป็นโรงเรียนห้องเกียม
โดยในครูของเกียมเพิ่นบ่มาให้เอาประถมมาสอนนำกันอยู่นี้
อ๋อ
เอาประถมมาอยู่นี้
ปก ปกติแล้วสอนจักคนนายครู
ในครูสอนมีอยู่สองคนผู้หญิงเบิดสอง
อ๋อมีแต่ผู้หญิงหมดสองเนาะแต่ว่ามื้อนี้ผู้หนึ่งเพิ่นบ่มาเนาะ
มื้อนี้เพิ่นบ่มาก็เลยมาสอนนำกันนำหมู่นี่
เออ แล้วปกตินักเรียนมีจักคนนี่
นักเรียนมีอยู่สามสิบสี่คนสามสิบสี่คนมี
สามสิบสี่คนเนาะรวม
มีแต่ประถมสามสิบสี่คนสำหรับห้องเกียมมีอยู่สิบปลายคนแต่มื้อนี้ห้องเกียมเพิ่นบ่มา
อ๋อ แล้วมีหยังแบบขาดเขินบ่อยู่โรงเรียนนี่แบบว่า
มี
มีแนวอยากได้หยังก็
โอ้เรื่องความอยากได้ก็มีหลายอยู่แล้วความต้องการนี่เนาะแต่ว่า
ฝากบอก ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
เออ
ตัวใดมันขาดเขินในโรงเรียน
เช่นตัวอย่างว่ากระดานดำอิหยังนี่ก็บ่มีสิเขียนเนาะขาดเคินปึ้ม
เอ อ กระดานนี่เนาะ
ปึ้มเขียนของนักเรียนนี่ก็บ่มีนี่เห็นบ่นักเรียนนี่ก็มิกซอก็ขาดเคินเบิดนี่
เออ
สำหรับปึ้มแบบเรียนนี่ก็พอมีอยู่ขาดเคินแต่อุปกรณ์พวกปึ้มพวกซอนี่ล่ะ
อื ม
นักเรียนบ่มีปึ้มเขียนพ่อแม่เขาเจ้าก็ทุกข์ยาก
แม่นเนาะ
ซื้อให้ก็หัวหนึ่งมันก็ซื้อสี่ห้าพันลูกก็มาเขียนซื้อก็เบิดหั้นนี้
อืม ก็โรงเรียนก็ถือว่าโรงเรียนห้อง ป. ห้านี่ใช้งานบ่ได้แล้วบางหนึ่งนี่เนาะ
แม่นโรงเรียนหลังเก่าใช้งานบ่ได้
อืมอันนี้มีแต่ห้องโปรเกียมนี่แหละ
อันนี้มาอาศัยอยู่ของพ่อเกียม
นี่นี่เป็นห้องโปรเกียมเพิ่นเฮ็ดขึ้นใหม่เนาะห้องตัวนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้
เอออยากได้โรงเรียนหลังใหม่แหละ
โรงเรียนหลังใหม่พู้นแหล้วเนาะถ้าว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
บ่ได้ไปเบิ่งไหมโรงเรียนหลังเก่ามันเป๋เพหมดแล้วเนาะ
เออเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโรงเรียนหลังอันเก่าอันมันเพแล้ว
มันอยู่บ่ได้อาศัยอยู่บ่ได้ว่าซั่นซะ
ตั้งแต่ห้องโปรเกียมฮอดห้อง ป. ห้าเนาะครูหั้นสอนสองคนเนาะ
โดย
ครูผู้หญิงนี่แหละนักเรียนก็เรียนนำกันมื้อนี้ครูผู้หนึ่งเพิ่นบ่มา
มื้อนี้กำลังเข้าปากซองเลยได้นี่
อ๋อกำลังเข้าภาคสองเลยกำลังเปิดเรียนมื้อทำอิฐเนาะภาคสองมื้อนี้บ่
มื้อนี้วันที่ยี่สิบหก โดยปากซองวันที่ยี่สิบหกมื้อนี้
อ๋ออ้าวขอขอบใจนำนายครูเพิ่นเนาะ
ใจคือกัน
ให้สัมภาษณ์อันนี้ก็เป็นโรงเรียนหลังเก่าเด้อพี่น้องทุกคนเบิ่งโรงเรียนหลังเก่ามันใช้งานบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเป็นไปได้ก็อยากให้ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นลงมาช่วยเหลือหรือว่าไผก็ได้เนาะที่ว่าอยากช่วยเหลือโรงเรียนบ้านข้อย อยู่บ้านแก่งคุม สิพาเข้าไปเบิ่งอยู่ใน นี่โรงเรียนหลังเก่าโรงเรียนตัวนี้หลายปีแล้ว ยังเรียนได้ แบบว่ายังยังใช้งานอยู่ แต่โรงเรียนนั้นใช้งานบ่ได้แล้ว แต่ว่าเพิ่นยังใช้งานอยู่นี่จะเบิ่งโรง สังกะสีแอ้มอิหยังนี่เพหมดแล้วพี่น้อง นี่แหละสภาพโรงเรียน โรงนักเรียนเขาก็เห็นโรงเรียนแล้วก็บ่อยากมาโลดนะคันสิเว้า <laughs> ฮอดเขาก็มาเรียนอยู่เดะเด็กน้อยก็ได้ เขาก็ตั้งใจมาเรียนอยู่ ห้องตัวนี้ยังใช้งานอยู่แต่ว่ามื้อนี้ครูห้อง ป. ห้า เพิ่นคาเวียกเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นมาแต่ครูห้อง ป.เกียม นักเรียนหั้นไปเซาะ อั่น รวมกันอยู่หั้นหมดไปเรียนอยู่หั้นหมด ก็ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีเด้อถ้าเป็นไปได้ก็ได้ มาช่วยเหลือบ้านแก่งคุมแหน่เฮ็ดโรงเรียนให้เด็กน้อย พอให้เขาได้โรงเรียนใหม่โรงเรียนงามกระดานก็ขาดหมดแล้วเดะ อุปกรณ์ขาดเขินหลายอย่างอยู่นับแต่ว่าปึ้มอิหยัง เด็กน้อยก็พ่อแม่เขาก็ทุกข์ยาก ปึ้มเขียนปึ้มหยังก็บ่มี นี่แหละพี่น้องตามเห็นนี่แหละทุกคน